วันนี้เราก็จะมาเล่น Dead Rails กันนะครับ แต่ไม่ใช่ได้ Roblox นะครับ เดี๋ยวผม skip ให้ดู ตอนนี้เราครับเราอยู่ที่ Dead Rails Dead Rails นะครับ เออเดี๋ยว คืออันนี้ผมแค่มาเล่นเฉยๆนะครับ เป็นวันวันนั้นนะครับ ที่ผมบอกว่า อะไรไม่รู้นะครับว่าบอกจะเล่น Dead Rails แบบนี้ให้ดูนะครับ ไอ้เหี้ยโฆษณาแป๊บอ่านี่ไงมาแล้วมาแล้ว ต่อไปเราก็ต้องไปซื้อ Trading Post อืม ซึ่งคือเราก็จะเก็บไว้นะครับเก็บ โอเค ไม่ใช่เอ๊ะแป๊บ ขายได้ห้าสิบกว่าบาท อยากซิกมาเลย แป๊บแป๊บ เราต้องไป เออไปที่ร้านเกลเอออะไรของมันนี่ โอเคแบตเหลือแปดสิบ นี่นี่นี่ซื้อถ่านก่อน โอ้ซื้อถ่านได้สามก้อนฮะ จะ เกมเกมอย่างดี ได้เวลาออกเดินทาง แป๊บแป๊บแป๊บย้ายปุ่มปุ่มคลิปก่อน นั่นไงเจอว่าแล้ว เออแป๊บ เจอบ้านด้วยอันนี้บ้านอะไรนี่ กันนะ เอออันนี้ร้านร้านหาอะไรนี่ กันนะนี่ที่ร้านขายปืนแฮะ จะไม่ผิด คือเริ่มกันเลย คลิปนี้มีความยาวสิบนาทีนะครับก็ไม่เป็นไรครับ เฮีย ตีตี ซอมบี้ตาย เฮีย เฮีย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  ซอมบี้ตายเลย อือหือไม่มีอะไรแต่มีผ้าพันแผล แบเด แล้วก็อันนี้อะไรเก็บก่อน ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ทานอันนี้ทานแล้วก็เก็บ ไม่แน่เออก็อาจจะมีความยาวเก้านาทีก็ได้มั้ง ไม่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะไม่ก็สิบเอ็ดนาทีอะ ตั้งแต่ไตไตไต ตาลาเลโล มืดแล้วมืดแล้วสวยแล้วสวย พวกเราสวยกันหมดแล้ว เฮ้ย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 เอยโอเค โฆษณาไม่มีนะครับจะลืม บอกแต่เกมว่ามัน มันเป็นแค่เกม normal นะครับ เกม normal โย โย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  โปรดกดไลค์ช่องนี้ด้วยนะครับเพราะช่องนี้ไม่มีไลค์เลยมีแต่ คนมาคอมเมนต์เป็นใหญ่ในห้องนี้นะครับ อืมตัวนี้โอ้โหตอนนี้รถไฟเราไปอย่างไกลเลย อีกครึ่งทางครับคลิปนี้อาจจะไม่ยาวก็ได้มั้ง คลิปนี้อาจจะเร็วมากกว่า เออเออเออ ทิ้งของหนึ่ง แล้วฐานกูหล่น อ๋อแล้วฐานผมหล่นโอเคนี่ไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ ไอ้เหี้ยซอมบี้ ซอมบี้สุดโต ซอมบี้โคตรโตเลย ฟิวแล้วฟิวแล้ว รีบรีบ โอเคเช้าแล้วเว้ยโอเคได้เวลากลับ เดี๋ยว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 โอเคโอเคโอเค โอเคคลิปนี้อาจก็จะไม่ยาวหน่อย เพราะคลิปนี้เร็วมาก คือรู้เปล่าทำไมผมต้องพูดเสียงเบาๆเพราะพ่อผมหลับอยู่เข้าใจไหม ท่านผู้ชมที่ดูคลิปนี้อยู่ก็อาจจะไม่เข้าใจนะครับว่า เออก็เฮ้ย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 ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้โอเคซอมบี้เรารีบไปเลย โอเคไปอีกไม่กี่เมตร โหตีห้า นี่ นี่คุณเรียกว่า ยากเหรอ อันนี้เรียกว่ายากเหรอถามก่อน เราต้องไปถึงห้าห้าพันเมตรแฮะ ไม่ก็ห้าหมื่นเมตรอะ เกิดเราไปถึงที่นั่นเราก็จะได้เป็นมหาเศรษฐีเททันที นี่ไงใกล้ถึงแล้ว ก็โหคลิปนี้ยาวน่าจะยาวนิดหน่อยนะครับ ทำไมเกมมันดูง่ายมากกว่ายากอีกอะ เนี่ยสี่สี่พันแล้วเนี่ยจะ เนี่ยจะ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  โอเคนะครับเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีโฆษณานะครับเพราะเกม ผมก็ไม่รู้นะครับก็คือมันไม่มีโฆษณานั่นแหละได้เจอฐานเก็บก่อน ผมรู้ซะด้วยว่าในนี้มีฐาน ได้เวลาไปบุกแล้ว นั่นไงเจอแล้วเจอแล้วเราก็จะได้ถึงจุดเราก็จะชนะคลิปนี้แล้ว อืมเป็นคลิปแรกที่ผมเริ่มลงวิดีโอนะครับเป็นคลิปที่ยาวมากแบบ ไม่รู้จะยาวไปไหนนั่นไงอีกไม่ไกลไม่ไกลแล้วก็จะถึงแล้ว อืมได้เวลาได้เวลาได้เวลาพุ่งตรง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกมมันจะทำเหมือนจังว่า นี่ไงทุกคนผมมาถึงแล้ว หวังว่าข้างในนี้อาจจะไม่มีอะไร ในที่สุดความก็มาถึง โอ้โหเกม งั้นคลิปนี้ขอแค่นี้ก่อนได้ป่ะเออ อี พี สองก็ไม่รู้จะมาเมื่อไหร่นะครับงั้นขอ แค่นี้กันนะครับบ๊ายบาย